การเรียนรู้อิสลามคือการเรียนรู้ศิลปะการใช้ชีวิตที่ทำให้เรา มีความสุขมีความเจริญในโลกนี้แล้วก็ได้รับความรอดพ้นในโลกหน้าด้วยนะครับเพราะว่า ชีวิตของมนุษย์ไม่ได้จบลงตรงความตาย ความตายเป็นแค่เพียงประตูที่เปิดให้วิญญาณ ซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราก้าวข้ามออกไปจากโลกชั่วคราวใบนี้นะครับแล้วก็จะไป สู่ภพอันนิรันดร์ซึ่ง ชะตากรรมทางด้านวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะกลับมายังโลกนี้ได้เหมือนกับตอนที่เราคลอดออกมาจากโลกแห่งครรภ์มารดาหรือโลกของท้องแม่เมื่อคลอดออกมาแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปได้กับฉันใด ครับเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ววิญญาณก็ไม่สามารถจะกลับมายังโลกนี้แล้วเป็นสัมภเวสีฉันนั้นนะครับฉะนั้น ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับเราจะต้องเรียนรู้สองเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้สอนกันที่ผมบอกทุกครั้งนะครับนั่นก็คือ เรื่องการควบคุมวิญญาณนะครับให้เป็น นายที่ดีเพราะถ้าหากว่าวิญญาณซึ่งคนไทยใช้คำว่าใจแทนนะครับมันเป็นนายที่ดี นายที่ดีก็จะไม่บงการบาปเนื้อหนังมังสาทำความชั่ว นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักการควบคุมวิญญาณของเรานะครับให้เป็นนายที่ดีปล่อยให้วิญญาณของเราสกปรกและเป็นนายที่ชั่ว นายที่ชั่วก็จะไม่บงการบาปเนื้อหนังมังสาให้ทำความดี นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้อิสลามคือการเรียนรู้ศิลปะในการควบคุมวิญญาณให้เป็นนายที่ดี นะครับเราสามารถควบคุมมันได้ นะครับและอย่างหนึ่งก็คือเมื่อวิญญาณอยู่ในตัวเรานะครับเราก็ต้องรักษาวิญญาณของเราให้สะอาดหมดจดผ่องแผ้ว เพื่อได้ว่าเมื่อวิญญาณออกจากร่างเราไปแล้วเนี่ยมันจะได้กลับไปสู่ผู้ที่ส่งวิญญาณของเรามาในสภาพที่สะอาดบริสุทธิ์ ในสภาพของทารกที่วิญญาณนะครับสะอาดบริสุทธิ์ทารกจึง น่ารักน่าเอ็นดูน่าสงสารจะได้รับอันตรายก็มีคนคอยคุ้มครองทารกไม่เคยขออะไรคนก็อยากจะให้นั่นก็เพราะเหตุผลที่ว่าทารกมีวิญญาณที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับพระเจ้าจึงให้ความคุ้มครองให้ความดูแลให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาให้ความสงสารนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีวิญญาณอยู่ เราก็จะต้องรักษาวิญญาณของเราให้สะอาดสองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในขณะที่เรามีชีวิตแล้วก็มีวิญญาณอยู่ในร่างของเราชะตากรรมของเราหลังความตาย ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในโลกนี้เนี่ยนะครับวิญญาณเนี่ยอยู่ในตัวของเราเหมือนกับ นิ้วมือ เนื้อหนังมังสาแขนขาหูตาของเราก็เหมือนกับถุงมือที่สวมนิ้วมืออยู่ นะครับนิ้วมือกระดิกไปทางไหน ถุงมือก็เคลื่อนไปตามนั้นเช่นเดียวกันถ้าวิญญาณมันบงการอย่างไรเนื้อหนังมังสาแขนขาหูตาก็จะเคลื่อนไปตามคำบงการของวิญญาณฉะนั้นนะครับวิญญาณ จะต้องรับผิดชอบ ตอนที่เราตาย ร่างกายเราก็ รอวันยุ่ยสลายกลายเป็นธุลีไปแต่วิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงจะต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่มันบงการเนื้อหนังมังสาแขนขาหูตาของเราขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ นะครับเรื่องนี้ในมหาวิทยาลัย ไม่สอนนะครับพวกคุณโชคดีที่มีโอกาสได้มาเรียนแล้วก็วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องหนึ่ง นะครับนั่นก็คือ เรื่อง ของการละหมาด ที่เป็นสิ่งแยกแยะ ว่าใครเป็น muslim และไม่ใช่ muslim เราดูกันตรงนี้ นะครับเพราะหากว่าคุณเห็นผมเนี่ยคุณจะไม่นึกเลยว่าผมเป็น muslim นะครับเพราะผมไม่มีหนวดไม่มีเคราผมไม่ได้ใส่หมวก นะครับผมก็เหมือนคนธรรมดานะครับแต่ว่า สิ่งที่ทำให้คนรู้ว่าผมเป็น muslim มันก็คือการละหมาด ถามว่าทุกคนเนี่ยทำบุญทำทานกันไหมทำบุญทำทานผมก็ทำบุญทำทานแต่คนที่ทำบุญทำทานมีใครจะรู้ไหมครับว่าคนนั้นเป็น muslim หรือเป็นคริสต์หรือว่าเป็นชาวพุทธนะครับ พระก็ถือศีลอด คน muslim ก็ถือศีลอดนะครับ แต่เรามองไม่เห็นนะว่าโอเคกำลังถือศีลอดอยู่นะครับพระก็ฉันเพลแล้วก็อดอาหารคน muslim ก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน นะครับดังนั้นการละหมาดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่แยกแยะ ว่าใครเป็น muslim และไม่ใช่ muslim ประการที่สองที่ความละหมาดมีความสำคัญที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็เพราะว่าการละหมาดเนี่ยมันเป็นเสาของศาสนา นะครับถ้าหากว่าเสาพัง นะครับอาคารก็พัง ถ้าเสาไม่มี อาคารก็ขึ้นไม่ได้ นะครับถ้าเสาไม่แข็งแรงเหมือนตึกสตง.อาคารหน้าอาคารก็พังลงมา เพราะฉะนั้นการละหมาดมีความสำคัญเพราะว่า มีคำสอนของอิสลามเป็นคำสอนของนบีว่าละหมาดเนี่ย เป็นเสาของศาสนา สิ่งที่ผมพูดนี่ ออกสอบนะผมไม่ได้บอกใบ้ นะครับเอาความสำคัญขึ้นก่อนด้านที่สาม นะครับก็คือในวันฟื้นคืนชีพหลังความตาย คุณจะต้องปรากฏตัวต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า นะครับพระองค์จะไม่ถามหรอกว่าคุณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีไหมเป็นเลขานุการรัฐมนตรีหรือว่าเป็นผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจรัฐบาลหรือเปล่า พระองค์ไม่ถามครับเรื่องนี้ พระองค์จะถามนะครับว่ามาโลกนี้เนี่ย ละหมาดหรือเปล่า ถ้าเราตอบว่าละหมาด นะครับโอเคเราก็สบายไปเปราะหนึ่งละ นะครับก็จะมีคำถามต่อๆมานะครับว่าละหมาดเนี่ยครบไหม กินอาหารวันละ3 มื้อ เพื่อร่างกายแต่ว่าละหมาดเป็นอาหารวิญญาณเนี่ยโอเค ละหมาดครบไหม นะครับฉะนั้นเรื่องของการละหมาดเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่แยกแยะ ความเป็น muslim กับไม่ใช่ muslim ออกจากกัน แล้วก็การละหมาดเนี่ยมันคือศิลปะในการควบคุมวิญญาณ นะครับและก็มันถูกดีไซน์มาในลักษณะที่เดี๋ยวถ้าเราเรียนไปเราจะรู้เลยว่าโอ้โห ไม่มีเหตุผลอะไรจะมาอ้างเลยว่าไม่มีเวลาละหมาดและฉันละหมาดไม่ได้ นะครับเพราะว่าการละหมาดเนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงความเคารพสักการะพระผู้เป็นเจ้าหมายถึงการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งถูกดีไซน์มา ในลักษณะที่ คุณสามารถทำได้ ทุกที่ถ้าคุณต้องการจะทำนะครับ